รู้ไหมเวลาที่เธอยิ้ม มันน่ารักและดีกว่าหลายอย่าง เธอรู้ไหม
สวัสดีค่ะ ทักทายกันทุกคนนะคะสำหรับแฟนคลับ FC แอฟต่อชาวเรือ เมื่อวานนี้เพื่อนๆก็คงจะทั้งฟินทั้งจิ้นกันมีความสุขมากนะคะสำหรับคู่จิ้นคู่นี้ คู่กินเอ้ยพูดผิด คู่จิ้นฉายา ความเงียบดังที่สุดนะคะ ต้องเป็นชาวเรือเท่านั้นถึงจะเข้าใจความหมายนี้นะคะว่าอะไรคือความเงียบดังที่สุด เงียบ ไม่มากแต่ไม่เคยน้อย ไม่บ่อยแต่ไม่เคยหายไฟ ต้องบอกว่าคู่นี้นะทุกคนออกมาทีคือแฟนคลับ FC เนี่ยกระโดดลงเรือกันเลยใช่ไหม ซึ่งล่าสุดนะคะหมามีแอฟเองก็ไม่รอให้ พวกเราต้องรอนานเลยค่ะสำหรับโมเมนต์ที่ทั้งคู่นะคะอยู่ในงาน villa Dior อีเวนต์นะคะที่ฐานทัพเรือนะคะที่อยู่ตรง ใกล้ๆวัดอรุณนะคะ ทุกคนสำหรับงานอีเวนต์นี้มามีแอปก็ลงคลิปใน IG Story แล้วนะคะทุกคน แอดมินเห็นแล้วขอออกมาคุยขอออกมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่มาคอมเมนต์บอกว่าขอน้ำเอ้ยขอเนื้อไม่ขอน้ำสำหรับคลิปแอดให้ไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าแอดมินเนี่ย ไม่ได้มีเนื้ออะไรมาแชร์เพื่อนๆเลยมีแต่น้ำก็คืออยากจะแชร์แค่ความสุขกันนะคะ นี่ทุกคนไม่ต้องตกใจนะแอดอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีวันนี้จะต้องมีผ่าตัดเล็กนิดหน่อยนะคะ ก็เลยขอทำคลิปจากโรงพยาบาลก่อนผ่าตัดเลยเดี๋ยวแอดมีผ่าตัดตอน6 โมงเย็นแต่วันนี้ ไม่สนใจเลยค่ะ ขอมาแชร์ความแฮปปี้ กับคู่จิ้นแอฟต่อจริงๆ คือแบบ ไม่รู้นะ รู้แต่ว่ารักคู่นี้แล้วทุกครั้งที่เห็นเขาอยู่ด้วยกันก็คือมีความสุขมากๆ เหมือนที่บอกอะคู่นี้เป็นคู่ที่ ไม่มาก และไม่เคยน้อย มาไม่บ่อย แต่ไม่เคยจางหาย ความเงียบดังที่สุด เป็นคู่ที่ support กันแล้วเวลาอยู่ด้วยกันคือแบบ แอดเนี่ยอยากให้มีโลกสองใบจริงๆนะทุกคนคำว่าโลกสองใบก็คือเหมือนเขาเรียกว่าโลกอวตารอะอยากให้มีโลกอีกโลกหนึ่งอะที่มีอาออนกับที่ชงนะคะ กลับมาเกิดคู่กันจังเลยอะทุกคนแต่ในโลกของความเป็นจริง ทั้งคู่ก็คือพี่น้องที่แบบว่า support กันดีจริง ๆ ละครเรื่องใหม่ นานแค่ไหนก็จะรอใช่ไหม ทุกคนแค่นี้นะ เราอยากจะแชร์แค่นี้คอมเมนต์คุยกันเยอะๆนะ พี่จุไร พี่บัว อู้พี่สมวง พี่สมวงยังไม่เห็นมาคอมเมนต์เลย แล้วก็แบบว่า โอ้ยหลาย ๆ คนทุกคนขอโทษที่แอดแบบอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่แบบ แอดทำคลิปนี่หวังจะอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะ แล้วก็วันนี้ให้กำลังใจแอดด้วยนะ เดี๋ยวแอดมีผ่าตัดเล็กค่ะ ก็วันนี้นอนโรงพยาบาลแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ออกแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทุกคน วันนี้มีผ่าตัดก็ไม่กลัวเลยค่ะ เพราะว่าได้กำลังใจจากคลิปวิดีโอสั้นๆ ระหว่างแอฟต่อแค่นี้ก็ happy แล้วเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน